iPhone SE Plus เป็นมือถือราคาประหยัดที่น่าสนใจมากๆ แต่ว่าวันเปิดตัวเนี่ยยังจะเลื่อนอีกเหรอ สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆทุกคน วันนี้นะครับเสริญเสริญนะครับ ก็อยากจะมาอัปเดตทุกคนนะครับ เกี่ยวกับสาวกของเจ้า Apple เจ้า Apple iPhone SE Plus เนี่ย ตอนนี้เนี่ยก็มี leaks นะครับ แล้วก็ข้อมูลล่าสุดหลุดออกมาอีกแล้ว ถือว่าเป็นข่าวที่ค่อนข้างที่จะเศร้านิดหนึ่งนะครับ ผมจะใส่ข้อมูลทุกอย่างเนี่ยเอาไว้ตรงนี้นะครับ เผื่อเวลาที่ทุกคนจะมากด pause แล้วก็กลับมาย้อนอ่านกันได้อีกทีหนึ่ง คือเริ่มต้นเนี่ยที่ทุกคนสงสัยเนี่ยว่า เจ้าตัว Apple นะครับ iPhone SE Plus ตัวนี้เนี่ยจะใช้ชิปอะไรมาเนี่ยนะครับ ก็คือทาง ไนน์ทูไฟว์ นะครับ ก็เป็นคน confirm นะครับมาว่าเจ้าตัวชิปด้านในเนี่ยของเจ้าตัว iPhone SE Plus ตัวนี้เนี่ยจะใช้เจ้าตัวชิปนะครับ เอ สิบสาม Bionic นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยถามว่าขี้เหร่ไหมเนี่ยถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยดูจากคลิปที่แล้วนะครับของผมเองเนี่ยที่ลงไว้เนี่ยมีการเปรียบเทียบระหว่าง เอ สิบสาม ชิป เอ สิบสาม กับชิปของ เอ สิบสี่ นะครับของ iPhone สิบสอง เนี่ยถามว่าการใช้งานเนี่ยเทียบกันจริงๆเนี่ย ต่างกันมากไหมเนี่ยแทบจะไม่ค่อยจะต่างกันสักเท่าไหร่เลย ฉะนั้นคือคนอย่างที่ผมบอกนะครับผมมี ตามความเห็นของผมเองเนี่ยผมคิดว่าคนที่ใช้ตัวท็อปของ iPhone สิบเอ็ด Pro Max อยู่เนี่ยถ้าเกิดว่าอยากจะขยับมา iPhone สิบสอง เนี่ย จริงๆอ่ะถ้าเกิดว่ามีทุนทรัพย์เหลือเนี่ยลุยเลยนะครับเพราะว่าคุณภาพของกล้องเนี่ย มันจะต้องดีกว่าดีขึ้นมากอย่างแน่นอน แต่ว่าถ้าถามว่า ใช้เอามาใช้งานเนี่ยปกติในชีวิตชีวิตประจำวันของพวกเราเองเนี่ยมันแทบจะไม่ต่างกันเลย แล้วก็มาถึงช่วง วันเวลาเปิดตัวนะครับของเจ้าตัว iPhone SE Plus เนี่ยว่าทุกคนเนี่ยคาดการณ์กันไว้เนี่ยว่าจะเป็นช่วงไหนนะครับ ก็อันนี้เนี่ยต้องขอขอบคุณทางคุณมิงชิโคนะครับเขาก็เป็นคนระบุมาตั้งแต่แรก ๆ เลยเป็นสิ่งที่พวกเรารู้ๆกันนะครับว่าเจ้าตัว iPhone SE Plus เนี่ยจะมาเปิดตัวจริงๆเนี่ยในช่วงของครึ่งปีแรกของปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับก็น่าจะเป็นช่วงประมาณ สาม เดือนแรกตรงนี้นะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ย มีเหตุการณ์ที่ อย่างที่ผมบอกเนี่ยมันมีพอมันมีเรื่องโรคระบาดมาอย่างเงี้ยนะครับ คือเหตุการณ์ต่างๆ supply chain ตอนนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะขาดแคลนนะครับ ก็เลยทำให้ คุณมิงชิโคล่าสุดเนี่ยก็มีการระบุมานะครับ ล่าสุดว่าอาจจะเจ้าตัว iPhone SE Plus ตัวนี้เนี่ยอาจจะถูกเลื่อนนะครับ ไปถึงในช่วงของ ปลายปีนะครับ เป็นครึ่งหลังของปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยก็อย่างที่ผมบอกเนี่ยคือตอนนี้ตั้งแต่ iPhone สิบสอง เรามาแล้ว คือมันก็เหมือนถูกเลื่อนถูก postpone มาเรื่อยๆนะครับ ฉะนั้นคือถ้าเกิดว่าเจ้าตัว iPhone SE Plus เนี่ยจะถูกเลื่อนไปอีกเนี่ยมันก็คงจะไม่แปลกสักเท่าไหร่ แล้วก็ส่วนในเรื่องของราคา เพราะว่านี่แหละตรงนี้ที่ผมจะบอกว่ามันมาสอดคล้อง กับในตัวของราคาด้วยในวันในวันเปิดตัวของมันด้วยนะครับ เพราะว่าเขาคาดการณ์กันว่าจะเปิดตัวเนี่ยในช่วงเดียว กับ iPhone เอส อี สองพันยี่สิบ ที่เปิดเพิ่งเปิดตัวมาเนี่ยนะครับ แล้วก็มันจะทำให้ราคาเนี่ย เท่ากันเลยนะครับ ก็คืออยู่ที่ถ้าเกิดว่าเป็นราคาของ ยู เอส เนี่ยจะอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นะครับ แล้วก็ส่วน ความจุที่เขามีให้เราเลือกมาเนี่ยก็คือจะมี หกสิบสี่กิกะไบต์ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกะไบต์ แล้วก็ สองร้อยห้าสิบหกกิกะไบต์นะครับ แล้วก็ด้วยข้อมูลล่าสุดเนี่ยนะครับ ก็ทำให้เรารู้ว่าเจ้าตัว iPhone SE Plus เนี่ยมันก็คือ iPhone แปด Plus กลับชาติมาเกิดอีกทีหนึ่งนะครับ ก็เปลี่ยนแค่ภายในเท่านั้นเอง คือทาง Best Buy เนี่ยเมื่อไม่กี่วันก่อนเนี่ยก็มีการลง ขาย Screen Protector แล้วนะครับ แล้วก็ระบุว่าเป็น iPhone SE Plus ปี สองพันยี่สิบ นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่รูปไว้ให้ดูละกันนะครับ เพราะว่าส่วนสเปคเนี่ยก็คือ มันไม่ได้มีการ ไม่ได้มีความตื่นเต้นมากเท่าชิปภายในของมันสักเท่าไหร่นะครับ ก็คือเจ้าตัวสเปคคร่าวๆ ของเจ้าตัว iPhone SE Plus เนี่ยก็คือหน้าจอเนี่ยจะอยู่ที่ ห้าจุดห้า นิ้วนะครับ แล้วก็ยังมีเจ้าตัว Physical Fingerprint Scan เหมือนเดิมเลยนะครับ หน้าตาเหมือนเดิมเลยนะครับ แล้วก็หน้าจอเนี่ยก็จะเป็น Full เอช ดี นะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยไม่ไม่ใช่ โอ แอล อี ดี เป็น แอล ซี ดี ธรรมดานะครับ ส่วนกล้องเนี่ยก็จะประกอบด้วย สิบสอง ล้านเมกะพิกเซล เป็น wide angle ธรรมดา แล้วก็ สิบสอง ล้านเมกะพิกเซล telephoto นะครับ แบตเตอรี่เนี่ยก็คือเท่าเดิมเลยก็คือ สองพันหกร้อยเก้าสิบเอ็ด มิลลิแอมป์นะครับ ส่วนมากับชาร์จเร็วเนี่ย สิบแปด วัตต์ พร้อมกับมี wireless fast charging มาให้ด้วยนะครับ ไอ พี หกสิบแปด เนี่ยติดมากับเครื่องด้วยแน่นอนนะครับ แล้วก็มีบลูทูธ ห้า นะครับ แล้วก็เป็น Wi-Fi เนี่ย หกจุดศูนย์ นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยที่ขาดไม่ได้เลยเนี่ยก็คือชิปภายในมันนะครับ ก็คือตัว เอ สิบสาม Bionic Chip ตัวนี้เนี่ยเลยทำให้สามารถถ่าย วิดีโอนะครับความชัดเนี่ยระดับ โฟร์ เค หกสิบ เฟรม per second ได้ด้วยนะครับ ตรงนี้แหละที่ ผมคิดว่ามันคือจุดเด่นของมันเลยนะครับ แน่นอนมันจะต้องชิปมาพร้อมกับ iOS สิบสี่ นะครับ ส่วนสุดท้ายในเรื่องของสีที่จะมีให้เราเลือกเนี่ย ตรงนี้เนี่ยยังไม่มีการเปิดเผยแต่อย่างใดนะครับ แต่ว่าผมเองก็หวังว่ามันน่าจะมีสีใหม่ๆ มาให้เราว้าวกันนิดนึงนะครับ อย่างน้อยๆเนี่ยคือหน้าตาเหมือนเดิมแต่ว่าฝาหลังนะครับเป็นมีสีให้เราเลือกแบบสดใสหน่อยเนี่ยก็จะดีใจมากนะครับ แล้วก็ทุกคนคิดกันว่า คิดกันว่ายังไงกับเจ้าตัว iPhone SE Plus นะครับที่ถูกเลื่อนออกไปนะครับ แต่ว่าราคาเนี่ยก็สวยขึ้นนะครับ แล้วก็ชิปเนี่ยก็ยัง powerful เหมือนเดิมนะครับ ก็ลองคอมเมนต์กันมาได้ว่ายังน่าสนใจไหมตัวนี้ หรือว่า ไปรอเก็บเก็บตังค์แล้วก็รอ iPhone สิบสอง ออกมาแล้วก็ซัดเลยทีเดียวนะครับ ก็ลองคอมเมนต์กันมาวันนี้เป็นข้อมูลทั้งหมดนะครับ แล้วถ้าเกิดว่า ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็วันนี้สันเสริญสันเสริญนะครับ ก็ขอลาทุกคนไปก่อน ยังต้องใส่หน้ากากอยู่นะครับ สวัสดีครับ